วันนี้ก็มาอยู่รายการมิสเตอร์โมโมโรนะครับผมโอเควันนี้เนี่ยนะครับผมผมก็จะมาแกล้งคนในแอปเอซ่านะครับผมด้วยการเอาคริสเตโนโรนันโดนะครับผมไป แกล้งคนนะครับโดยการเอาโรนัลโดเนี่ยนะครับไปใส่เป็นคลิปนะครับผมแล้วก็พยายามแบบจับคู่ลิงก์กันกับคนนะครับแล้วก็เออแกล้งคนอะไรเงี้ยว่าเอ้ยเจอโรนัลโดตัวจริงนะครับผมแล้วก็เราก็จะมาดูปฏิกิริยากันนะครับผมว่าเมื Target> ่ออคนไทยเนี่ยนะครับเจอโรนัลโดเนี่ยอาการเขาจะเป็นอย่างไรนะครับเมื่อเขาเจอกับโรนัลโดนะก็ท่าไงเราไปดูชีวินไล่

No. no! No! Hey, let's go! Bye bye, bye bye! Hey! What's up guys? Just to share some moments with you, me with my with my family, my boys. Christiana here. Mm. Say hello. Mm. <laughs> oh, Ei, <laughs> as pessoas estão a entrar Hello. Está em inglês. Espanhol. Hey. Oh my god. family, my อยู่ฟุตบอลเยย่ไอคปเขาอยู่ไทยเขาอยู่ไทยเขาเปนักบอลเขาเป็นักฟุตบอลอยู่คือไอดดนไอดดนไอไอไอดนไออยูไอดอนไอดอน Hello where you come from Hello Hello? Nooo! Yeah, yeah, so oh, hello? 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 Aqui, você Ai, vem, pai, pai, Ui. Aqui, hello, hello. This, aqui, uh -huh. hello. Oh. Hey. What's up, guys? Yes, yeah, yes. Yeah. Good, good. <laughs> yeah. Ah, fui. นี know, uh, boys, ่เ uh, ป okay, ็นไงเไ้ค si ุยพ eh? ่อ้นี huh> ้แคปหน้าจอใหู้แคปหน้าจอให้โลโลโอย่าครับอย่าพิ่งไปกองไม่รูแลครับหน้าจอเนี่ยลโดอันีนี่ยแคปหน้าจอยเฮ้ยพี่โนะ

Hey! What's up guys? Just to share some moments with you, with my, with my family, with my boys. Hey! What's up guys? Just to share some moments with you. Hey! What's up guys? เฮ้ยเตคนดนไอ้โด้ไกูดูมึงนี่ดูดนอเเคเอาเรื่องเอฟซีีกุนี่เอฟซีครับเอฟซีดนกูมาเล่วแล้วพี่มาสัลดีสวัีสวีสวัวััวดีีอ Hey. What's up guys? Happy you What's up guys? <laughs> <laughs> Just to share some moments real. Hey with you. My, with my family, my boys.

เดี๋ยวไปเลยเขาเจอยู่ตารางเขาเจอยู่ไปเขาตั oh <my> วย <oyu> ุติไอ้รถหน่อตัวมันอะไรไปเนี <laughs> <bunları anderen S 3> <My goodness. S 2> ่ยม <c oughs> ันมันมั่หนอกว่ะอย่ามาด้วยมึงดูหนุบไปอย่าไมปอย่าไป

Talvez essas pessoas estão aqui. Entrar direto, talvez. Hey, what's up you? guys? What? Just to share some moments oh, with God. you, oh. me with my, with that? my family, my boys. Você é melhor. Ok. Talvez essas pessoas estão aqui.

เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบตี่เฮ้ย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 สวัสดีครับสวัสดีครับพี่โรนัลโดใช่ไหมครับเนี่ยอิสเตโนโรนัลโดใช่ไหมเฮ้ยผมเจอคิสเตโนโรนัลโดนีกว่ารออัลบูโยอัลบูโยอัลบูโยอัลบูยอัลบูโยอัยดอนอัยดอนอดอนไอดอนเนยดอนเนยดอน โอ้ยไอดอดผมเลยพี่ครับพี่พีนโดนโดเลนโดครับพี่สโลปเฮ้ยโอ้

no vai casino no do men porque é? men what's up guys just to share some moments with you <laughs> me with my with my family with my boys exi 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 Cristiano here say hello olá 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 You right? Hey! Hello! What's up, guys? Oh my god! Just yes to share oh my, oh my god! You are my family, my Oh my god! Say <laughs> hello Hey! Oh my god! You FC, FC FC Thailand, Thailand Hi, then. Oh my god! Oh ciao! Oh oh my god! I with you. Hey. hey! I don't know! Hey, I don't know! I don't know! Just to share some moments with hey. you. Me with my hey. with my family, with my boys. นู่นนู่นซีแอนน์อยู่ที่นี่สวัสดีครับสวัสดีคโอ้โหท่านผู้ชมทุกท่านที่อยู่ี่โอเคแล้วผมก็จบกันมาแล้วนะครับผมสำหรับการแกล้งคนครับซึ่งถ้าอยากให้ผมเนี่ยเอาใครมาแกล้งคนนะครับผมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผมอ่าแล้วก็พอคอมเมนต์เสร็จอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่ออ่าเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับผมเพราะช่องเราเนี่ยกำลังจะครบ100,000 Subscribe กันแล้วนะครับผมโอเคนะครับ ครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ไปครับเจอคลิปต่อไปครับผมยา yeah.